ส่วน SCGP นะครับ ขอดูกราฟนิดนึงนะฮะ ราคานี้กระโดดขึ้นมาเป็นแท่งเขียวๆค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ตัว candlestick เนี่ย แต่ว่าถ้าดูดีๆ คือเหมือนยังแค่มาทดสอบแนวต้านเดิมนะพี่มนต์ ครั้งที่แล้วเนี่ย สามสิบสามจุดห้า สามสิบสี่ เนี่ย ก็ยังไม่ผ่านเท่าไหร่นะครับ อันนี้ดีดขึ้นมาก็ตามตัวเลขการภาคการผลิตของจีนที่ดีกว่าคาดนะครับ ก็ recap นิดนึงกำไรไตรมาสหนึ่งเนี่ยออกมา หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านนะครับ เพิ่มขึ้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Year on Year ก็ถือว่าดีกว่าคาด สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
เลยนะฮะ แต่ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าถ้า outlook เนี่ยมองไปไตรมาสสองเนี่ยต้องยอมรับว่ามันคงไม่ได้ดูโต Q on Q กับ Year on Year สูงเหมือนไตรมาสหนึ่งนะฮะ น่าจะ soft ลง เพราะว่าคือหนึ่งก็เป็นฤดูกาลในไทยด้วย แล้วก็เข้า low season ที่อินโด low season ก็เหมือนกับเรานะครับ อีกอันนึงก็คือ เอ่อ ไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันได้ demand ที่ค่อนข้างดีจากอินโดที่เพิ่งเลือกตั้งเสร็จไปไม่นานนะครับ ก็เลยยังมี demand เงินสะพัดในระบบอยู่ แต่ว่า เอ่อ ไตรมาสสองเนี่ยน่าจะเห็นตรงนั้นนะ fade down ลงไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะ soft ลง เอ่อ Q on Q นะครับ แต่ว่าในเชิงของ target price เนี่ยจริงๆก็ยังมี upside นะครับพี่มนต์
อืม ใช่ครับ เราก็ยังแนะนำซื้อนะครับ ถ้าเป้าหมายก็ยังอยู่ที่ สามสิบเก้า เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็ไม่มีการเปลี่ยนนะครับ
ครับแล้วก็ เอ่อ กราฟด้านขวาล่างเนี่ย จริงๆแปลว่าอันเนี้ยจะเป็นตัว command ราคาหุ้นที่สำคัญกว่าธีมคำว่า China Play แล้วกัน
อืม
เพราะเอาจริงๆเนี่ยตัว exposure ของ EBITDA กับ revenue ที่ในอินโดนีเซียเนี่ยจริงๆเยอะกว่าเยอะนะครับตัวธุรกิจฟาจาของเขา
ใช่
ซึ่งไตรมาสหนึ่งเนี่ยจริงๆเราเห็นภาพของการ bottom out แล้วนะครับ จะเห็นว่า สาม คิว กับ สี่ คิว ปีที่แล้วเนี่ยมันอยู่โซนค่อนข้างต่ำ ไตรมาสหนึ่งเนี่ยเห็น rebound ค่อนข้างชัดเจนนะครับ
อืม
EBITDA เนี่ยก็ เอ่อ แถวๆติดลบนิดๆ เป็นบวกนิดๆ
อืม
อะไรประมาณเนี้ยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัวเนี้ยมันดีขึ้นอ่ะ แปลว่ามันจะเป็นตัว confirm ราคาหุ้นได้ได้ชัดเจนกว่า
อืม
นะครับ
ถ้าจำไม่ผิดเหมือนอินโดจะเป็นแบบประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้แล้ว
อ่าใช่ครับ
แล้วก็อาจจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เล่นธีม China Play ขึ้นมานะครับ
อืม
ก็ต้องบอกก่อนว่ามันได้อ้อมๆนะ เพราะว่า เอ่อ ถามว่า spread chemical มันจะดีขึ้นเลยไหม
<chuckles>
อันนั้นจริงมันก็เป็นเรื่องของ supply demand ของของ
ใช่
เอ่อ ตลาดตอนนั้นๆด้วยนะ คือฝั่ง demand ดีขึ้นเนี่ย แต่ถ้า supply มันยัง over supply อยู่มากๆเนี่ย โอเค demand ดีขึ้นมันอาจจะปิด gap ไปบ้าง แต่ว่า
อืม
spread chemical อาจจะยังไม่ได้ฟื้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ว่า sentiment เนี่ยก็เล่นกันไปแล้วนะครับในวันศุกร์ที่ผ่านมา
อืม
ก็จริงๆต้องแอบบอกนิดนึง ตัวนี้เป็นตัวที่เลือกใน ที เอฟ เอ็กซ์ Weekly Strategy สัปดาห์ที่แล้วนะ พี่มนต์ก็ขึ้นมาพอดี ต้อง คือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย บี เจ ซี เนี่ยอยู่ใน ที เอฟ เอ็กซ์ Weekly เหมือนกัน โดนไปหนักนะ แต่ได้ จี ซี เนี่ยเข้ามาช่วยนะครับ ก็ เอ่อ เบื้องต้นนะครับผม ไตรมาสหนึ่งเนี่ยออกมาขาดทุน หกร้อยหก ล้านนะครับ แต่ว่าไตรมาสสองเนี่ยน่าจะพลิก กลับมาเป็นกำไรนะครับ เพราะว่าจะมีรายการพิเศษจากการที่เขาซื้อตัวของหุ้นกู้คืนนะครับ ไม่ใช่พันธบัตรนะครับ หุ้นกู้เขียนผิดนิดหนึ่ง ก็ค่าจะเป็น book กำไรพิเศษเนี่ย สองจุดสาม พันล้าน ก็ทำให้ตัว bottom line เนี่ยน่าจะดีขึ้นเลยในไตรมาส สอง นะครับ แต่ว่าตัว core operation เนี่ยคุยกับทางพี่เล้งแล้วก็
อืม
มองว่าน่าจะยังเป็นภาพของการ flat อยู่นะครับ ไม่ได้แบบโตอะไรเท่าไหร่นะ แล้วไปดีขึ้นจริงๆจังๆ น่าจะเป็นครึ่งปีหลัง
อืม
นะครับ ส่วนปัจจัยที่ใบว่ายังกดดันราคาหุ้นเนี่ย เอ่อ ก็จะเป็นเรื่องของค่าการกลั่นที่ยังต่ำอยู่นะครับตัว
อืม ใช่
Singapore Gross Refinery Margin เนี่ยมันอยู่ที่ เอ่อ ถ้าดูตั้งแต่ month to date นะ อยู่ประมาณสัก สามจุดเก้าหก จริงๆ ตอนนี้อาจจะต่ำกว่านี้ด้วยซ้ำแล้วนะครับ
อืม
ถ้าเทียบกับไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วเนี่ย เอ่อ ไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมานะครับ มันอยู่ เจ็ดจุดสาม นะครับ แล้วก็เทียบกับปีที่แล้วของไตรมาสสองนะฮะ ก็จะอยู่ที่ สี่ เหรียญ
อืม
ถ้าดู year on year เนี่ยมันก็ไม่ได้ลดลงเท่าไหร่ แต่ Q on Q เนี่ยลดลงค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ยังเป็น แปลว่ายังเป็นหนึ่งอันที่กดดันเขาอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าถือยาวแปลว่าไม่มีปัญหา ถ
ใช่เพราะไงเราไอ้เรื่องมุมมอง
ือยาวมาได้
chemical เนี่ยยังไงครึ่งปีหลังก็น่าจะฟื้นตัวได้ชัดเจนมากขึ้นแต่พอดีช่วงนี้ก็พอจีนเขาเริ่มกระตุ้นมากขึ้นเราก็จะเห็นว่าปิโตรเคมเนี่ยส่วนใหญ่ตลาดมันอยู่ที่จีนนะครับถ้าสมมติว่าเขากลับมาได้เร็วเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับทั้ง จี ซี ทั้ง ไอ วี แอล แล้วก็ถ้าเราเลือกเราก็จะเลือก จี ซี มากกว่านะครับแล้วก็เป็นนึกแนะนำซื้อเป้าหมายก็
ครับ
สี่สิบห้า เท่าเดิม
ครับ ไอ้ที่พูดเรื่องโรงกลั่นค่าการกลั่นเนี่ย ก็ Key Message ก็คือใบว่าถ้าค่าการกลั่นยังระดับนี้นะพี่มนเต็มที่ถ้าจะเล่นนะ
อืม
ประมาณสัก สี่สิบ สี่สิบเอ็ด เนี่ย ใบว่าไม่น่า ไม่น่าจะทะลุไปได้นะในระยะสั้น
อืม
ก็แต่ถ้าเกิดค่าการกลั่นมันพลิกกลับมาดีขึ้นเร็วกว่านั้นเนี่ย
อืม ใช่
อาจจะทะลุ สี่สิบเอ็ด ได้นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยใบ สำหรับใบนะ ใบให้น้ำหนักว่าถ้ามันขึ้นไปใกล้ๆ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด เนี่ย ใบว่า take profit ก่อนดีกว่า เพราะว่าขาที่ยังฉุดผลประกอบการในไตรมาสสองเนี่ยจะเป็นตัวโรงกลั่นนะครับซึ่งในภาพถัดมาเรามาดูตัวของสัดส่วนอะไรต่างๆ
อืม
อ่ะ ดูภาพของค่าการกลั่นก่อนนะครับ ก็เป็นภาพเดิมที่เคยทำมาให้ดูแล้วนะครับ ก็มันยังค่อนข้างต่ำนะครับ ตัว เอ่อ Q to date ของไตรมาสสองเนี่ยมัน มันจะอยู่ที่ สามจุดเก้าหก นะครับ เทียบกับปีก่อนๆเนี่ย ถือว่า ต่ำค่อนข้างชัดเลยใช่ครับ
ต่ำสุด <chuckles> อืม
ก็เป็นประเด็นกดดันแล้วถ้ามาดูตัว contribution นะครับ ในภาพถัดมาเนี่ย จะเห็นว่าตัวธุรกิจโรงกลั่นเนี่ย เอ่อ ต้นน้ำนะครับผมเนี่ย มันคิดเป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของอี
อืม
บิทดา เลยนะครับ จริงๆก็เป็น portion ที่ค่อนข้างใหญ่
อืม
และค่าการกลั่นเนี่ยมัน drop ลงมาขนาดนี้เนี่ย ก็จะเป็นอันที่กดดันตัวเขานะครับ แต่ว่าถ้าตัวอื่นอย่างตัว Aromatic นะครับ ก็คิดเป็น ยี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Olefin เนี่ย สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า portion เนี้ยในภาพถัดมาเนี่ยจะบอกว่าเป็นตัวที่ดีขึ้นนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดี แต่ว่ามันอาจจะโดน
อืม
offset ไปนิดนึงจากตัวค่าการกลั่นที่แย่นะครับ
ครับ
ถ้ามาดูตัว spread เนี่ย อย่างตัว พี เอ็กซ์ spread เนี่ย อันนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ตัว month on month เนี่ยลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าประมาณ สาม เดือนที่ผ่านมาก็มองเป็น Q on Q ก็ได้นะฮะ ก็ เอ่อ ลดไป หกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวของเบนซีนเนี่ยอันนี้ดีขึ้นนะครับ เบนซีนนาฟตาเนี่ยดีขึ้น หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ month on month แล้วก็ สิบห้ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ ตัวของ Olefin ที่เป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ EBITDA เนี่ยก็ตัว Propylene Naphtha เนี่ยเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ month on month ตัว เอช ดี พี อี Ethylene เนี่ยก็ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ month on month อันนี้ค่อนข้างดีเลยนะ
อืม
ก็แล้วก็ แอล ดี พี อี Ethylene ก็บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ ในข่าวร้ายก็ยังมีข่าวดีนะครับตัวของ
อืม
Chemical เนี่ยเริ่มเห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับ
ใช่เพราะว่าตอนงบ คิว หนึ่ง ออกนี่คุณเรนก็บอกแล้วว่าคือมันมันฟื้นตัวแหละเห็นแล้วว่ามันฟื้นแต่ว่ามันยังเป็นการเริ่มต้นของการฟื้นนะเนี่ยที่เราจะเห็น impact ชัดๆมันจะเป็นครึ่งปีหลังอันนี้ก็ตัวเลขก็ confirm นะครับแล้วก็จะเห็นว่าสัดส่วนโรงกลั่นเยอะเนี่ยเพราะว่าเคมีเนี่ยมันอยู่มันอยู่แบบ bottom เลยมันค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาเดี๋ยวพอครึ่งปีหลังน่าจะกลับขึ้นมาเป็นตัวหลักได้ของ
ครับ
จี ซี นะครับ
แล้วก็ตัวของ TOA อัปเดตนิดนึงครับพี่มนต์พอดีวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยซื้อหุ้นครบโครงการพอดีเลยนะครับ
อืม
หกสิบ ล้านหุ้นนะครับ แล้วพอโครงการซื้อครบปุ๊บราคาหุ้นร่วงค่อนข้างแรงนะครับร่วงลงมาเนี่ยเอ่อยี่สิบ ร่วงลงมาประมาณบาทหนึ่งเลยนะฮะเหลือ ยี่สิบสามจุดเจ็ด แล้วก็ถ้าดูทางเทคนิคนิดนึงเนี่ยพอดีมันหลุดจุดที่ break out ลงมานะครับแล้วก็ปิดเป็นแท่งค่อนข้างใหญ่แล้วดู volume ด้านล่างเนี่ยจะเห็นว่า volume ค่อนข้างเยอะ
อืม
อีกประเด็นหนึ่งก็คือมันอยู่ต่ำเส้น up อ่า down trend line ที่มันเบรกออกมาเนี่ยคือทางเทคนิคเนี่ยมันก็เลยชี้ให้นักเก็งกำไรเนี่ยเขาน่าจะ take profit กันไปนะครับเพราะว่าถ้าเขาซื้อตั้งแต่ประมาณ
อืม
ยี่สิบ ต้นๆที่แถวๆช่วงที่ไบเชียร์เนี่ยก็อ่าบางคนเขาจะมีกฎในการดูเรื่อง trailing stop นะบางคนอาจจะเริ่ม take profit ไปแล้วก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ร่วงลงมาค่อนข้างแรงนะครับแต่ไว้ว่าตัวราคาเฉลี่ยที่เขาซื้อหุ้นคืนเนี่ยน่าจะเป็นแนวรับที่มีนัยยะอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าอ่าไบไปดูมาให้แล้วก็คือราคาเฉลี่ยที่ซื้อหุ้นคืนของเขาเนี่ยอยู่ที่
อืมใช่
ยี่สิบสามจุดหก
อืม
นะครับก็สะท้อนความเชื่อมั่นนะว่าราคาเนี้ยเป็นราคาที่แหมบริษัทก็มองว่ามันหุ้นมันก็ under value ไปแล้วมาทยอยซื้อคืนก็อยากให้จับตาตอนนี้มันอยู่
อืม
ยี่สิบสามจุดเจ็ด ก็ใกล้ๆราคาเฉลี่ยที่บริษัทซื้อคืนแล้วไบคิดว่ามันน่าจะเป็นแนวรับสำคัญได้เหมือนกันนะครับถึงแม้วันศุกร์จะมีแรงขายมาเอ่อเก็งกำไร take profit กันนะครับในเชิงของพื้นฐานเนี่ยมันน่าจะดีขึ้น
อืม
ไตรมาสหนึ่งจริงงบก็ออกมาใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เอ่อครึ่งปีหลังเนี่ยคาดหวังเรื่องของงบประมาณเบิกจ่ายนะครับน่าจะทำให้เอ่อ demand พวกเอ่อ construction material เนี่ยดีขึ้นนะครับราคาเป้าหมายตอนนี้ก็ สามสิบสอง บาทนะครับ upside ก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ถือยาวๆได้นะครับตัวนี้
แล้วก็ทางคลังนะครับผมก็มาย้ำนะครับว่า Digital Wallet เนี่ยซื้อสมาร์ทโฟนได้ครับพี่มนต์
อันนี้คำถามคนถามเยอะมากเลยนะ
ใช่ครับก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่าคือให้ยึดไปเลยครับดูตัว list ที่ห้าม สิบหก list ที่เขาพูดถึงก็คือตัวสลากกินแบ่งเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาสูบอะไรต่างๆนะครับบัตรกำนัลอ่าใช้หนี้ไม่ได้พวกเอ่ออุปโภคบริโภคอย่างก๊าซธรรมชาติเติมน้ำมันเพชรพลอยอะไรพวกนี้ใช้ไม่ได้
อืม ใช้หนี้ อืม จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ได้ไหม ไม่ได้นะ
นะไม่ ไม่ได้ ไม่น่าได้ครับ
อืม
แล้วก็ตัวของค่าบริการแบบเป็นร้านนวด ร้านเสริมสวยอะไรพวกนี้ไม่ได้
อา
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีใน list เนี่ยก็คือได้ เพราะฉะนั้นแปลว่าตัวของสมาร์ตโฟนเนี่ยได้เหมือนกัน
อือฮึ
แล้วก็ถ้าไม่มีใน
อืม
list เนี้ยไบร์ทเข้าใจว่าพวกร้านอาหารก็น่าจะได้นะพี่มนต์
ใช่ เพราะว่าข่าวก็ออกมาเรื่องฟาสต์ฟูดน่าจะได้กันอยู่แล้ว แล้วก็พอไอ้พวก Convenience Store เนี่ยร้านสะดวกซื้อได้ อะไรเงี้ย มันก็เหมือนกับว่าพอร้านไซซ์เล็ก ๆ โดยภาพรวมน่าจะได้นะครับ แล้วก็อาหารก็เป็น จะเรียกว่าไง เป็นสิ่งจำเป็นอะนะ <chuckles> น่าจะ Digital Wallet น่าจะเอาใช้ได้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือต้อง ยังต้องรอ เพราะว่าน่าจะเป็นไตรมาส สาม มั้งที่เขาจะเปิดลงทะเบียนกับร้านค้า แล้วก็มาดูรายละเอียดกันเพิ่มเติม แต่ว่าอย่างที่ไบร์ทบอก list ที่ห้ามเนี่ยออกมาแค่นี้ในช่วงนี้ น่าจะไม่มีอะไรเพิ่ม ที่เหลือที่ไม่เข้าข่ายตรงนี้ก็เหมารวมได้แหละว่าน่าจะรวม แต่ว่าก็ อ่า ในการที่ chain ใหญ่ๆ เช่นเป็นห้างสรรพสินค้านี้น่าจะ confirm ว่าไม่ได้ น่าจะเป็นพวกร้านเล็กๆมากกว่า
ครับ ซึ่งแน่นอน เอ่อ COM7 นี่ได้ไหมพี่มนต์
ก็ถ้ามือถือได้ก็น่าจะได้นะ แล้วก็พวก
ครับ
อืม ไม่ มันก็ไม่มีในนั้น ก็เลยตอนนี้อย่างทางรัฐบาลก็ออกมาว่ามือถือน่าจะได้ เขา เขาใช้คำว่ามือถือปัจจุบันเป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิต
อืม
ก็เลยมือถือได้ น่าจะเป็นอย่างเดียวที่ได้มั้ง ถ้าเป็นพวกคอมพิวเตอร์เนี่ยอาจจะไม่ได้
ครับ ซึ่ง COM7 เนี่ยก็ไตรมาสหนึ่ง recap งบนิดนึงก็ออกมาเนี่ย แปดร้อยยี่สิบสองล้านนะครับ
อืม
ลดลง หกเปอร์เซ็นต์ year on year เพิ่มขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q ก็ถือว่าดีกว่าตลาดคาดนะครับ ราคาหุ้นก็ฟื้นขึ้นมาได้ระดับหนึ่งจากจุดที่เขา bottom ไปนะฮะ
อือฮึ
เอ่อ แต่ว่าตัวที่ยังกดดันเขาเลยคือตัว gross profit margin นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัว
อือฮึ
product mix เขาเนี่ยจะขายตัว Android เพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม
ทำให้ gross profit margin เนี่ยจาก สิบสามจุดแปด ในไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยมันเหลือแค่ สิบสองจุดเจ็ด นะครับ จาก product mix เราแปลว่าถ้าเกิดสมมุติ Digital Wallet เนี่ยพี่มนต์แปลว่ามันน่าจะทำให้ gross margin gross margin เนี่ยแคบลงด้วยนะ เพราะว่า
อืม
เงินมันสนับสนุนเพิ่มแค่หมื่นเดียวเองเขาคงไม่ได้เอาไปซื้อรุ่นแพงๆ
ครับ
คงจะซื้อรุ่นที่เป็นแบบอาจจะเป็น
อาใช่
Android หรือเป็น เอ่อ Xiaomi รุ่นที่เป็นแบบ เอ่อถูกๆหน่อยนะก็อาจจะกดดัน
อืม เพราะว่าถ้า
gross margin นิดนึง
ถ้าจำไม่ผิดรุ่นกลาง ๆ ที่ใช้ได้ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณสัก สี่ห้าพัน ประมาณนี้ ก็ยังอยู่ในวงเงิน หมื่น น่าจะโอเค
ครับ ก็แต่ก็ดูอีกทีนึงนะครับว่าเดี๋ยวบริษัทมีอัปเดตอะไรไหม โครงการ Digital Wallet พัฒนาการจะเป็นยังไงนะ
อืม
แต่ว่าโอเคได้ประโยชน์ในเชิงของ เซลล์แหละ เซลล์มันน่าจะมา
อืม
แต่ว่าตัวของ Gross Margin คงต้องมาดูกันอีกทีนึงนะครับ เบื้องต้นก็พอเห็น Gross Margin Drop เนี่ย ก่อนหน้านี้งบออกมาเราก็ปรับประมาณการลงเล็กน้อยนะครับจาก
อืม
ยี่สิบห้าจุดห้า เนี่ย เหลือ ยี่สิบสองจุดแปด นะครับ แต่ก็ยังมี Upside อยู่ แล้วก็แนะนำซื้อนะครับพี่มนต์
อืม ใช่ครับ ตัวนี้ถ้ามองยาวๆจริง ก็ถือว่า <tsk> COM เซเว่น ต้องยอมรับว่ามันใหญ่มากแล้ว เวลาจะให้มัน growth เยอะๆเนี่ย อาจจะมันต้องเป็นคล้ายๆ จะเรียกว่ากึ่ง defensive ก็ได้แล้ว มันเริ่มนิ่งๆแล้ว แต่ว่าเขาก็ ถ้าจำไม่ผิดตัว Com ถ้าจำกันได้นะครับ ตัว COM เซเว่น เขาก็เริ่มพยายามที่จะหาธุรกิจใหม่ๆอะไรเงี้ยที่จะมา add on มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมองไปยาวๆเนี่ยตัวนี้ก็ยังเป็นตัวหนึ่งที่เราชอบนะครับแล้วถ้าได้ Digital Wallet เข้ามาเสริมด้วยเนี่ยก็อาจจะช่วยได้แล้วก็มั่นใจได้ว่าต้นปีหน้าก็จะมีเรื่องของพวกนโยบายภาษีอะไรน่าจะมีเข้ามาอีกเหมือนกันนะครับเพราะรัฐเขาน่าจะทำต่อพวกนี้ก็เป็นผลบวกให้กับ COM เซเว่น ได้หมดเลยก็ยังแนะนำซื้อนะครับตัวนี้
ครับ
ก็มีสรุปงบอีกทีนึงนะครับเพื่อจะให้แบบอ่า อ่ามันหลังจากทุกอย่างมันมันเริ่มเคลียร์มากขึ้นแล้วก็ตอนนี้ก็ออกมาเนี่ยสำหรับงบที่ออกมาทั้งหมด ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเขียวนี่ก็คือเป็นตัวที่เรียกว่าอ่าดีกว่าที่เราคาดซึ่งมันพอมันเกินครึ่งเนี่ยมันก็เลยมีโอกาสที่จะทำให้เราอาจจะมีการปรับ อี พี เอส หมายถึงตลาดนะครับอาจจะมีการปรับ อี พี เอส ขึ้นมาได้ก็ทำให้ sentiment ในภาพรวมของตลาดเนี่ยน่าจะเป็นในเชิงบวกนะครับแล้วก็อันที่มันอ่า เรียกว่าต่ำกว่าคาดมันเป็นแค่ประมาณสัก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่เหลือก็อาจจะไม่มี preview หรือว่า คงทรงที่คงคงนะครับเท่าเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับมันก็ทำให้ภาพของในเชิงเขียวในเชิง positive เนี่ยมันดีกว่านะครับ แล้วก็อันนี้ก็ให้เห็นภาพจริงๆก็ให้เห็นไปแล้วเมื่อวันศุกร์ได้ทีหนึ่งแล้วอันนี้ก็มาย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าภาพรวมเนี่ยถ้ามีโอกาสปรับ อี พี เอส ขึ้นในภาพทางด้านขวานะครับก็ทำให้เราอาจจะมีการปรับประมาณการของ Set Target ได้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ก็ยังขอยืนไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย สำหรับปีนี้ก่อนนะครับก็ภาพนี้ก็เป็นในเชิง sentiment ในเชิงบวกที่เรียนนะครับแล้วก็ถ้าสุดท้ายในเรื่องของการลดดอกเบี้ยด้วยเหมือนกันถ้าลดดอกเบี้ยเนี่ยไม่มีการลดก็อาจจะทำให้มีโอกาสที่ทำให้ปรับในเรื่องของตัว แบงค์เนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ปรับขึ้นได้เหมือนกันนะครับนี่ก็เป็น sentiment ในเชิงบวกอยู่นะครับ ก็อันนี้ก็สรุปให้ดูอีกครั้งหนึ่งอาจจะแคปหน้าจอกันไว้ได้นะครับจะเห็นว่าตัวถ้าเป็นตัวเงินเลยเนี่ยจะเป็นแบงค์เป็นกลุ่มที่ outperform มากที่สุดก็คือดีกว่าคาดนะครับถ้าเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะเป็น tourism นะครับแล้วก็พอ tourism มันดีเนี่ยช่วงก่อนตอนช่วงงบออกเมื่อที่สองอาทิตย์ที่ผ่านมาก็หุ้นมันก็วิ่งเยอะตอนนี้ก็เริ่ม take profit กันนะครับนี่ก็เลยเป็นเอามาสรุปให้ดูกันนะครับภาพรวมก็ถือว่า sentiment น่าจะเป็นในเชิงบวกนะครับว่าอย่างนี้ก็จะมีโอกาสที่จะปรับ อี พี เอส ขึ้นนะครับ
ครับพี่มนต์ก็ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับผมเสริมความมั่งคั่งเพิ่มความมั่นใจนะครับลงทุนตัวของกองทุนรวม เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วก็ไทย อี เอส จี นะครับก็อันนี้ใช้ลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับผมก็ทุกๆ
อืม
ห้าหมื่น บาทเนี่ยรับบัตรกำนัล Gift Voucher มูลค่า หนึ่งร้อย บาทไปเลยนะครับอันนี้ก็โปรโมชั่น สอง พฤษภาคมถึง สามสิบ กันยานะครับเอ่อส่วนตัวไปคิดว่า timing ช่วงนี้ก็ทยอยซื้อได้แล้วนะครับถ้า เอส เอส เอฟ เนี่ยแปลว่าจีนตอนนี้เข้าก็ยังไม่แพงนะเพราะว่า
อืม
เอส เอส เอฟ นี่ต้องถือหลายหลายปีนะฮะเอ่อจีนก็ยังถือว่าถูกอยู่นะครับแปลว่า เอส เอส เอฟ จีนก็น่าสนใจเหมือนกัน
คือช่วงนี้จะเห็นว่าเราจะย้ำโปรโมชั่นเนี้ยค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะว่าเรามองอย่างแรกก็คือหุ้นไทยน่าจะเป็นจุดที่เริ่มเริ่มจะเป็นขาขึ้นละงบประมาณอะไรก็ผ่านละแล้วเดี๋ยวต่างๆ sentiment ในภาพรวมน่าจะค่อยๆดีขึ้นหุ้นจีนก็เป็นช่วงที่ มีมาตรการเข้ามาเรื่อยๆ ก็น่าจะทำให้ตลาดมันอาจจะกลับมาได้นะครับอันนี้ภาพรวมก็เลยถ้าจะลดหย่อนภาษีอยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้น่าจะเป็นจังหวะที่ดีที่จะมาลงทุน มันน่าจะแบบว่าอุ๊ยมีข่าว แอล ที เอฟ เดี๋ยวรอ แอล ที เอฟ ก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้ามัน แอล ที เอฟ มันไปออกช่วงปลายปีนะอาจจะเป็นช่วงพีคของปีก็ได้นะครับ
อืมอาจจะไปซื้อแพงนะ บางทีเราได้ลดหย่อนภาษีแค่
ใช่ อืม
อาจจะ โอเค อาจจะ หมื่นสองหมื่น แต่ว่า
อืม
ถ้าไปซื้อแพงเนี่ยบางทีขาดทุนเยอะกว่านั้นนะครับ
ใช่มันจะเสียดายตรงตรงโอกาสที่เราจะได้จากที่ตอนนี้เราเชื่อว่าตลาดภาพรวมน่าจะเป็นจุดต่ำนะครับอาจจะมีสวิงบ้างแต่ว่ามันก็คงไม่น่าต่ำลงไปกว่านี้มากแล้วนะครับนี่ก็เลยเป็นเรียกว่า upside มันมากกว่าก็เป็นช่วงนี้เราโปรโมทกันเยอะนิดหนึ่งนะครับ
ครับ อันนี้พอดีไปเช็ก ที เอ ซี ซี ให้ครับ สำหรับคุณอาร์มี่ที่ถามมาเนี่ย ก็คือเขาจะขายเป็นเหมือน Raw Mat ไปให้ทาง All Cafe ก็จะขายอย่างเช่น
รอแม
พวกผงสำเร็จรูปแล้วนะครับในรสชานม
อืม
ชาเขียวมัตจะ อะไรพวกเนี้ยนะครับ เอ่อ จะไม่ได้ อ่า ก็คือขายเป็น Raw Mat ไปให้นั่นแหละ
อืม